สวัสดีครับ สวัสดีคนเลยนะครับ วันนี้มาดูคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ในเดือนกันยายน 2568 นะครับ ถ้าคุณเข้ามาเจอคลิปเรานะครับ มันอาจจะเป็นคลิปผ่านมาแล้วก็ได้ หรือคลิปปัจจุบันทันด่วนก็ ฝากกดติดตามนะครับ แต่ถ้าคุณดูแล้วมันเลยมาแล้วเนี่ย คุณอาจจะเข้าไปดูช่องเรานะครับ เราอัปเดตคลิปตลอดเนาะ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยการกดติดตามนะครับ หรือกด comment นะครับเนาะดูให้จบดูผ่านๆฟังเพลินๆไปได้นะครับ คำทำนายอันที่มันไม่ดีเนี่ยก็อย่าไป จิตตกเครียดกับมันนะครับ เอาเป็นแค่แนวทางเนาะ ดูเป็นแนวทางนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่สิ คนวันจันทร์นะครับสองดาบใบแรก สองดาบ <coughs> The Star นะ ถ้าดูแบบนี้เนี่ยจะบอกว่าดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ในเดือนนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่อยู่กับ การ อยู่กับเงียบๆอ่ะมันหาคำตอบ หรืออยู่นิ่งๆมากกว่านะครับเนี่ยไพ่บอกเลยว่า เป็นดวงที่อยู่นิ่งๆหรือ บางคนเนี่ยไม่ค่อยขยับเขยื้อนร่างกาย นะ The Lover นะครับ The World เนี่ยใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองบ้างนะ บางทีอาจจะเป็นช่วงที่คุณนั้นสนใจตัวเอง ตีกรอบให้กับตัวเองได้นะครับเพื่อที่จะเอาเวลาตรงเนี้ยมาดูแลดูใจตัวเองนะครับ สี่ถ้วย รู้สึกเบื่อเบื่อนะ7เหรียญ8ดาบ4เหรียญ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าดวงไม่ได้แย่อะไรนะครับมันก็มีปัญหาบ้างเป็นธรรมดานะครับปัญหาของคุณเนี่ยในภาพรวมดวงน่าจะเป็นเรื่องของความรัก นะในเดือนนี้นะครับที่น่าจะเป็นปัญหาความรักความรู้สึกเนาะ ในด้านอื่นๆก็ถ้าดูในภาพรวมดวงเนี่ยไม่ได้แย่นะครับ ดวงเป็นดวงที่ <coughs> เรียกว่า เหมือนกับมันไม่ได้แย่มันเป็นดวงที่อยู่ในช่วงของการพิจารณาอยู่ในช่วงของการหยุดคิดวิเคราะห์อยู่นะ <coughs> เหมือนเป็นการ ไพ่แบบเนี้ยเหมือนกับเป็นการที่สองดาบเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ ในช่วงเดือนเนี่ยคนเกิดวันจันทร์อาจจะมีเรื่องราวมากมายเข้ามาแต่ว่าคุณก็อาจจะยังไม่ พลีผลามทำอะไรหรือลงมือทำอะไรนะครับในใจคุณเป็น High Priestess ที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงที่ จังหวะความรู้สึกเราหรือจังหวะดวงเราเนี่ยมันจะวูบไหวๆนะครับโดยเฉพาะอารมณ์ความขุ่นหมองข้องใจนะครับหรือที่ผ่านมาในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นเบอร์2เบอร์รองนะก็ ว่ากันไปนะครับหรือในมุมหนึ่งในช่วงนี้หรืออาจจะส่งผลถึงปัจจุบันเนี่ย มันเหมือนกับเราเหมาะที่จะอยู่เบื้องหลังนะครับทำอะไรแล้วเบื้องหลังจะดีแต่ใน อีกมุมนึงคือการมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดีแม่นยำนะครับ The High Priestess ในที่นี้เนี่ยบางทีเป็นเรื่องของ การที่เราอ่ะเป็นคนฉลาดนะแต่ว่าซุ่มดูจังหวะ และก็เหมือนกับยังไม่ตัดสินใจที่จะจัดการหรือทำอะไรนะครับสองดาบในที่นี้เนี่ยเป็นเรื่องของการที่ บางครั้งเกี่ยวกับช่องทางการติดต่อสื่อสาร แต่ในมุมหนึ่งในเดือนนี้อาจจะไปถึงสุขภาพการปวดตาปวดหัว นะบางทีจ้องจอนานไปหรือเปล่าบางคนเล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืนปิดไฟมืดๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาทางสายตาได้เช่นกันนะครับ แต่ The Star บอกเลยว่าในเดือนนี้นะครับปัญหาต่างๆที่คุณพบเจอในที่ผ่านมาเนี่ยมันจะ เรียกว่ามันจะทุเลาลงบ้างหรือมันอาจจะทำให้คุณนั้นเลิกสนใจกับปัญหาที่จะเข้ามาแล้วคุณอาจจะ เป็นช่วงของการรักษาเนื้อรักษาตัวถ้าที่ผ่านมาเจ็บไข้ได้ป่วยเดือนนี้น่าจะมีแววในการฟื้นฟูดีขึ้นนะ The Star ในที่นี้เนี่ยบางคนนะเป็นช่วงของการไม่ค่อยจะสนใจอะไรกับใครปลีกวิเวก อยู่เงียบๆเหงาๆนะครับเนาะ หรืออาจจะมีความสุขกับชีวิตตามอัตภาพเนี่ยยิ่งมีไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย มีความสุขกับตัวเองนะ จะดีนะครับรักตัวเองกอดตัวเองหาเติมความสุขให้กับตัวเองจะดีนะ ในด้านใจอ่ะรู้สึกเบื่อ นะสภาพรู้สึกเบื่อกับสิ่งที่จะเข้ามาหรือหมายถึงว่า ถ้าในด้าน ชีวิตคุณมีคนมอบหมายอะไรเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอยากได้รู้สึกเบื่อกับข้อเสนอต่างๆที่ใครก็มาหยิบยื่นให้แต่บางทีคุณเหมือนคุณเลือกที่จะ ประนีประนอมหรือจะ ไม่ปฏิเสธโดยสิ้นเชิงแต่ออกจะไปทางไกล่เกลี่ย เกลี้ยกล่อมอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับก็บางครั้งเนี่ยมันจะเป็นปัญหาวนเวียนได้นะหรือหมายถึงว่าบางทีเนี่ยด้วยความที่เราไม่ตัดสินใจเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเป็นไพ่สองดาบบางทีหลายๆเรื่องที่อาจจะมีคนยื่นข้อเสนอมาให้อย่างเงี้ยเป็นสี่ถ้วยเนี่ยข้อเสนอต่างๆที่คนยื่นมาให้หรือ อะไรก็ตามที่มันเข้ามานะครับคุณก็อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจปฏิเสธทันทีแต่ใช้วิธีการ คุยกันเกลี้ยกล่อมกันหรือหมายถึงว่าบางทีคนที่เขาเข้ามาหาเราด้วยข้อเสนออะไรก็ตามที่เราอาจจะไม่พึงพอใจหรือการที่จะมีใครสักคนเข้ามาเนี่ย เขาอาจจะมาหว่านล้อมคุณเกลี้ยกล่อมให้คุณนั้นจำนนจำยอมได้นะครับคุณเองก็ไม่ได้แบบไปแข็งขืนอะไรขนาดนั้นก็อาจจะมีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าดูจากไพ่แล้วก็ ในท้ายที่สุดอะ ไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเหมือนคุณก็พิจารณาข้อเสนอต่างๆอยู่แล้วก็เป็นช่วงของการประเมินสถานการณ์ของ ชีวิตเรานะครับยิ่งมี2ดาบเนี่ยเป็นช่วงของการประเมินเลยในเดือนนี้นะครับยังไม่เป็นเดือนที่ชีวิตเนี่ยมันขยับหรือมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นการ take action นะ ดูจากดวงมันเป็นช่วงจังหวะที่ ยัง หยุดพิจารณาหยุดคิดหยุดไต่ตองอยู่ นะ แล้วก็ ถ้าไพ่แบบเนี้ยมันเหมือนกับมัน บางคนมันอาจจะเป็นช่วงของการที่ มองเห็นเม็ดเงินบ้างนั่นแหละเนาะมองเห็นเม็ดเงินบ้างแล้วแต่อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่แบบ จะไปถึงกับ ลงมือทำอะไรขนาดนั้นน่ะ ถ้าถามในภาพ ด้านความคิดความวิตกกังวลคนวันจันทร์เนี่ย ก็ยังมีอยู่นะครับเหมือนเดือนเนี่ย เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหมายถึงเดือนสิงหาคมอ่ะเราเคยเปิดไพ่เนาะว่าคนวันจันทร์เป็นไพ่9ดาบ บางทีคุณอาจจะนอนดึกบางทีคุณอาจจะมีความวิตกกังวลฉะนั้นเนี่ยในเดือนเนี่ยมันอาจจะมีบ้างนะครับจากไพ่7เหรียญเนี่ยไพ่2ดาบไพ่ The High Priestess มันบ่งบอกถึงความที่ยังเป็นคนขี้กังวลอยู่บ้างแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงกับเครียด หรือมีเรื่องเครียดหนักๆนะ มันก็มีความวิตกกังวลอยู่นะครับถ้าดูจากไพ่อะเนาะ อ่ะมาดูใน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวข้องติดต่อกับต่างชาติต่างประเทศได้นะไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศได้นะ มีการติดต่อสื่อสารจากคนต่างชาติได้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ มาดูเรื่องของการงานในช่วงเวลานี้เนี่ยยังเป็นเรื่องของการ เกมยาเนี่ยพอ2ดาบขึ้นมามันเหมือนเป็นการติดต่อเจรจาการต่อสัญญาได้นะครับการต่อ เกี่ยวกับสัญญาการพูดคุยนะครับหรือมีข้อเสนอ ที่เหมือนกับต้องดูเชิงก่อนนะครับแต่จะมีการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามานะครับแต่ว่า มันเหมือนกับ พอดูอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมี four of coins อย่างเงี้ยยังให้รู้สึกว่าสถานะการงานคุณยังเหมือนเดิม นะยังเหมือนเดิม นะครับในเดือนกันยายนเนี่ยยังเหมือนเดิมแต่ว่าในอนาคตไม่รู้เพราะว่า จะบอกว่า2ดาบคือบางทีเนี่ยจะบอกว่าเป็นการทำสัญญาอะไรขนาดนั้นอาจจะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้เช่น สัญญามาให้พิจารณาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่มันอาจจะไม่ใช่เดือนกันยายนอาจจะไปตุลาพฤศจิกาอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้น Four of Coins เนี่ยสถานะการงานหลายๆคนที่เป็นงานประจำยังคงเหมือนเดิมยังมั่นคงยังไม่ได้มีเปลี่ยนไปไหนยังไม่แย่ ไม่ได้แย่ลงแล้วก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ หรือบางคนก็ยังต้องยึดงานนี้ไว้อยู่เนี่ย ยึดตำแหน่งงานนี้ไว้อยู่ถ้าบางคนมีเป็นเรื่องของการเรียกว่าการทำงาน ใหม่ๆและการหรือตกงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ เป็นเรื่องของการติดต่องานอยู่นะครับแล้วก็ถ้าลักษณะงานเนี่ยมันอาจจะเป็นงานในเมืองก็ได้นะหรืออยู่ใกล้เมืองได้เหมือนกันนะครับบางคนเกี่ยวกับงานริมน้ำเช่นทำรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ย นะหรือทำพวก ที่พักอาศัยก็ได้อยู่นะครับในช่วงเวลานี้เนาะ ในเรื่องของงานประจำเนี่ยคิดว่าหลายๆคนในบางหลายๆคนเนี่ยเป็นเรื่องของการมีชื่อเสียงได้นะครับเป็นที่รู้จัก ไพ่ The Star ขึ้นมาบอกเลยว่าเนี่ย คุณถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวง ทำงานประมาณหนึ่งนะครับหมายถึงอาจจะไม่ดังเปี้ยงป้างแต่ว่าในแวดวงสังคมงานคุณเนี่ยคุณเป็นคนเป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับ นะแล้วก็ สี่เหรียญในที่นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ หลายๆคนเนี่ยจะต้องคือถ้าบางคนจะออกจากงานเนี่ยคิดว่ายังนะครับคือถ้าหลายๆคนมีการตัดสินใจว่าฉันจะออกไม่ออกเนี่ยถ้าไพ่สองดาบในลักษณะที่ว่า อยู่ระหว่างก้ำกึ่งอยู่สี่เหรียญบอกว่า ยังกอดงานไม่อยู่นะ ถ้าตกงานอย่างที่บอกครับมันก็มีโอกาสที่จะมีการติดต่อเข้ามาของงานนะครับมีการติดต่อเข้ามางานจากทางไกลก็ได้ นะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจร้านค้าล่ะธุรกิจร้านค้าก็จะบอกว่ามันนิ่งๆอ่ะผมยังรู้สึกมันนิ่งนะครับยอดขายจะไม่ได้เข้าเป้าอะไรขนาดแต่ว่ามันก็เป็นช่วงจังหวะ พอประคองตัวเองหรือพออยู่ตัวได้เนี่ย The Star มันเป็นไปได้ทั้งในแง่ที่ว่า ยอดขายเงียบเหงานะครับหรือมีการติดต่อจากลูกค้าเข้ามา อยู่เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นที่รู้จักทางโซเชียลทางอะไรเนี่ย ก็อาจจะมีลูกค้าติดต่อเข้ามาหรือในบางเคสเนี่ยมี FC แฟนคลับเหนียวแน่น ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ในภาพรวมเรายังมองว่ามันยังนิ่งๆอยู่นะครับถ้าเรื่องทำธุรกิจร้านค้าเนี่ยมันมีละเจ้าอื่นที่โดดเด่นกว่าเรา แต่เราก็ต้องเหมือนกับจะต้องประคองอ่ะ จะต้องประคองให้มันอยู่รอดอ่ะ ประคองได้ไหมประคองได้ นะประคองได้นะ คุณยังแบบอยู่สถานะเดิมสถานการณ์ที่แบบ คุณยังยึดกับมันได้อยู่อ่ะในเรื่องของการค้าขายธุรกิจอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ก็เรียกว่าใช้การประชาสัมพันธ์ช่วยนะครับการประชาสัมพันธ์ การยิง ad การทำโซเชียลเนี่ยไพ่สามไม้นะครับบอกเลยว่าการทำประชาสัมพันธ์การยิง ad ช่วยได้เนาะแล้วก็ หลายๆคนในเดือนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทางไกลต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะได้เหมือนกันบางทีส่งสินค้าขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้นะครับได้อยู่ แล้วก็ในเรื่องของ ในเรื่องของการเงินก็คิดว่าในภาพรวมการเงินเดือนนี้ยัง พอประคองถูถ่ายได้จากไพ่2เหรียญเนี่ยยังเรียกว่ายังต้องหมุนเงินอยู่ไม่ได้เหลือเก็บหรอกแต่ก็ยังเข้าซ้ายออกขวายังหมุนเงินเป็นระวิงอยู่นะครับ เรียกว่าไม่ถึงกับมีแต่ก็พอถูถ่ายได้7เหรียญเนี่ยเป็นเรื่องของการรอคอยเงินอยู่นะ บางทีเนี่ยเงินมันอยู่ตรงหน้าแต่ก็รอให้มันเข้ามาหาเราอยู่นะครับบางทีอาจจะมีมั่นหมายในใจว่าจะได้เงินจากแหล่งนู้นแหล่งนี้แต่เป็นช่วงของการพิจารณาช่วงของการรอคอยเรื่องช่วงของการที่ ประเมินสถานการณ์อยู่ว่าจะได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะพอมองเห็นแหล่งลู่ทางการเงินอะไรประมาณนี้ได้แต่ถามถึงโชคลาภเดือนนี้อาจจะยังไม่เด่นนะครับคนวันจันทร์จะเล่นหวยรวยเบอร์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตามนั้นเท่าที่ควรนะ ส่วนเรื่องของ ความรักก็อย่างที่บอกครับตั้งแต่ต้นคลิปว่าความรักอาจจะเป็นตำแหน่งที่คนวันจันทร์น่าจะมีปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าตำแหน่งความรักคุณเป็นไพ่ The High Priestess กับ8ดาบเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัญหารักที่เป็นความลับ และมีความอึดอัดใจหรือมีปัญหาเข้ามาเรื้อรังนะครับ บางคนเนี่ยกลับไปไม่ได้ไปไม่ถึงนะหรือคนรักมีความลับ หรือคนที่เป็นคบกันอยู่แล้วอะ ความรักของเราเนี่ยเหมือนกับเราไม่ค่อยสำคัญ มันมีบางอย่างที่เขาให้ความสำคัญมากกว่ามีอื่นที่เขาให้ความสำคัญมากกว่าเหมือนอยู่ตัวคนเดียวอะเนี่ย คบไปก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียวมากกว่าแต่ถามว่าคุณก็ต้องระวังอะแต่ว่ามันจริงๆถ้าคุณจะรักตัวเองใส่ใจตัวเองจะไม่เดือดร้อนเลยนะครับคุณอยู่ได้สบายๆ ก็ยังคบกันอยู่นั่นแหละมีแฟนกันอยู่ก็ไม่ได้แบบเขาไม่ได้ไปไหนหรอกแต่ว่า ถามว่าอึดอัดใจไหมมันจะมีเรื่องอึดอัดจากเขาเนี่ยนำเรื่องอึดอัดใจเข้ามานะ ความรักหลายๆคนเนี่ยบางทีอาจจะตัวเราก็ได้รักพี่เสียดายน้อง หรือจะมีคนจับปลาสองมือได้นะครับ รักพี่เสียดายน้องจับปลาสองมือนะ ลับๆกันเรื่องความลับเป็นเรื่องของเงินได้นะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักก็ได้เงินมาอย่างลับๆได้ไหมก็ได้เหมือนกันเสียเงินอย่างลับๆได้เงินอย่างลับๆได้นะครับเนาะ ถ้าโสดอ่ะ โสด ถ้าโสดเหรอไม่ มันพูดยากอะแต่ถ้าดูตำแหน่งไพ่อะเราคิดว่ายังนะครับยังไม่มีใครเข้ามา ไพ่มันขึ้นมาแบบเหมือนกับว่าเราสนใจตัวเองมากกว่านะ ดูแลตัวเองรักตัวเองอะไรประมาณเนี่ยได้นะครับเนาะ พอคิดไพ่แบบนี้ขึ้นมาผมไม่รู้สิพอลงโซเชียลอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องถูกแบนไหม เพราะมันเป็นภาพอย่างเงี้ย เป็นภาพที่แบบคนกำลังถอดเสื้อผ้าอยู่อย่างเงี้ยเฮ้ยผม น่าจะใช้สำรับอื่นๆแต่ผมชอบไพ่ชุดเล็กไงไพ่อะไรเล็กๆอย่างเงี้ยแต่ชอบไพ่แท้นะไพ่ก๊อปไม่เคยใช้ ก็กลัวอยู่เพราะนั่งนึกออกก็ที่นึกออกเพราะเล็งไพ่สองใบนี้อยู่ไง The Star กับ The World มันเป็นไพ่ที่แบบว่า เฮ้ยถ้าคุณโสดอ่ะคุณก็อยู่กับมันได้อ่ะ แต่ถ้า บางทีบางคู่มันอาจจะมีเกณฑ์ห่างๆกันอยู่แล้วอ่ะ ห่างๆติดต่อสื่อสารกันก็ ต่างคนต่างมีกรอบของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้มา ยุ่งวุ่นวายกัน ก็ได้แต่รออ่ะได้แต่รอได้แต่รักได้แต่รอได้แต่แบบมันอยู่มันไม่มันแบบ มันอาจจะเป็นความรู้สึกหวั่นไหวไขว้เขวของคุณก็ได้นะ The High Priestess เนี่ยหวั่นไหวไขว้เขวอะไรประมาณเนี่ยแบบเอ๊ะฉันจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ The Star บอกว่าจริงๆคุณก็ไม่ได้ทุกข์ใจหรอกนะครับแต่8ดาบต้องระวัง มันพอ8ดาบขึ้นมาเนี่ยเราก็มันจะบอกว่าทุกคนไม่ทุกข์ก็ไม่เชิงแต่ว่าเอาเป็นว่าหลายๆคู่ความสัมพันธ์มันจะเหมือนกับไม่ได้ไปไม่ถึง นะครับ เนาะ แต่ถ้าไม่อิงตำแหน่งคุณมี2ถ้วยกับ4ถ้วยอ่ะบางคนก็ อาจจะก็ love รักกันดีแต่ก็ไม่ happy เท่าไหร่ ละกันถ้าไม่อิงตำแหน่งนะรักกันดีแต่ไม่ happy เท่าไหร่ เนาะ รู้สึกเบื่อกับความสัมพันธ์ด้วยบางทีคนรักหรือเราทำอะไรให้เขา เขาไม่ค่อยชอบไม่ค่อยถูกใจเราอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ก็ยังประคองยังคอยดูแลกันและกันได้อยู่นะครับ ถ้าโสดอยากจะมีใครเข้ามามันก็อาจจะมีแบบลับๆได้นะครับแต่เรายังรู้สึกว่าไพ่แบบเนี้ยขึ้นมามันไม่น่าจะมีหรือถ้ามันมีเนี่ยมันก็อาจจะมีแบบลับๆแบบไม่เปิดเผยอะไรประมาณเนี่ยแล้วก็อาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้อาจจะไม่ได้ happy อ่ะ คิดว่านะ พอไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ยไพ่ที่บอกว่าคุณใส่ใจตัวเองแล้วมันจะดีอ่ะมันดูแลตัวเองแล้วมันจะ work กว่าก็คือไพ่2ใบเนี่ย แล้วเป็นไพ่ major ทั้งคู่อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ major ก่อน4ใบเนี่ย ให้ความรู้สึกที่ ไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมัน The High Priestess กับ The Star เนี่ยเป็นไพ่ที่กลางคืนนะ ไพ่กลางคืนบางทีเนี่ย หลายๆคนโดดเด่นงานศิลปะ ได้งานที่แบบงานเสริมสวยได้งานกลางคืนเนี่ยถ้าแบบเป็นบริการ งานแบบกลางคืนเนี่ยเอ้ย เป็นดาวเด่นนะ แต่ดูแลตัวเองได้ไพ่แบบนี้ขึ้นมาปีเดือนเนี่ยเป็นเดือนที่คุณนั้นใส่ใจตัวเองนะครับนะ แล้วก็สุขภาพเหรอจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะถ้าดูตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับ แต่ก็ถ้ามีโอกาสอาบน้ำกลางแจ้ง เนาะกรวดน้ำขอพร นะครับนะน่าจะดี มีไพ่2ถ้วยเป็นพื้นดวงอ่ะมันก็อาจจะมีมิตรภาพที่ดีๆก็ได้ในเดือนนี้นะครับแต่ จะเป็นความรักความสัมพันธ์ไหมอันนี้ยังไม่อยาก confirm นะครับเนาะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เป็นช่วงที่เดือนเนี่ยอยู่นิ่งๆนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรอย่าเพิ่งไป take action และเผลอๆในเดือนเนี่ยคนวันจันทร์เนี่ยโอ้โหนั่งนิ่งๆเนี่ยไม่ค่อยขยับเขยื้อนเท่าไหร่นะ ดูจากไพ่เนี่ยเอา1 2 3 4โอ้ย5 5เนี่ย6เนี่ยอยู่นิ่งๆหมดเลยเนี่ย7ก็ไพ่มันอยู่นิ่ง ไม่ค่อยขยับเนื้อขยับตัวเดือนนี้ลอง active action ตัวเองหน่อย ก็ดีนะครับเนาะเพราะไพ่มันบอกเลยว่าการดูแลตัวเองนะครับ รู้สึกจะพูดซ้ำมากเลยนะก็จะประมาณแหละถ้ามีโอกาสทำบุญกรวดน้ำขอพรนะครับแค่นี้นะก็ฝาก comment ด้วยนะครับพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีครับ